สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้แม่เหมามีคลิปแม่น้ำหนึ่ง บอกสามตัว ตรงรัฐบาลไทยพร้อมตัวฟัน ตัวเจาะ และลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งตุลาหกสามมาฝาก เชิญชมคลิปได้เลยค่ะ
แม่น้ำหนึ่งค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ มากค่ะ หนึ่งปีร้อยล้านก็ถือว่ามากสำหรับสำหรับตัวตัวหนึ่งเอง เปลี่ยนแปลงในแทบจะทุกๆด้าน ใจเย็นขึ้นแล้วก็ ในเรื่องของการแบบค้าขายจะทำอะไรหรือว่าเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ ดวงดีที่สุด ถูกหวยค่ะ ถูกหวยเลย น่าจะจำไม่ได้ว่าเป็นงวดไหน น่าน่าจะหลังคลอดลูกคนที่สองแล้วก็ ขอจุดขอตอนนั้นน่าจะจุดขอหน้าไลฟ์สด แล้วก็จุดสามครั้งก็ได้มาเลขเดียวกัน จุดขอธูปแล้วก็เลยซื้อ ซื้อเลขนั้นเลขเดียวเลยค่ะ เยอะ <laughs> เยอะมาก แล้วก็เลยพอ รอบนั้นเป็นรอบที่ถูกหวยเยอะที่สุด แต่งวดที่ถูก หลังจากนั้นมา คือตอนนั้นยังไม่ได้มีเงินมากค่ะ ก็เยอะสำหรับเราอะหลังล้านต้นๆ แต่พอหลังจากนั้นมาก็มาถูกงวดสองห้าแปดถูกเก้าล้าน ได้บูชาเองค่ะ ได้ลองบูชาเอง แล้วก็ได้บูชาด้วยแบบ ฟุกๆเลยดีกว่า เพราะว่า คนที่เอามาให้เราบูชาครั้งแรกเป็นลูกค้าที่เขาสั่งเสื้อผ้าสั่งชุดนอน บาปิกนกอะไรพวกนี้กับเรา ก็มันเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อว่า คือเหมือนแต่ละคนก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกัน กุมารบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่คือของหนึ่งก็ หนึ่งเชื่อในเรื่องของปีเสีย จริงๆแล้วเราศรัทธาอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นปีเสียหรือว่าตะไคร่อะไรเงี้ย แต่ว่าคือสิ่งที่อยากให้ทุกคน แบบจะทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้น เสริมดวงทุกคนดีขึ้นก็คือ ทำบุญคิดดีทำดีไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบสนใจกับคำพูดอะไรที่มันเข้ามาหรือว่าปัญหาที่มันเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันมีทางแก้ไข ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเหมือนตกอยู่ในภวังค์ของปัญหาจนแบบ ไม่รู้วิธีแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะ งวดนี้แหละคะถ้าชอบหนึ่งชอบ หกสี่แปด ชอบมากชอบตัวเดียวเลย หกสี่แปด หกสี่แปด ชอบมากชอบตัวเดียวเลย
งวดวันที่หนึ่งตุลาหกสามแม่น้ำหนึ่งฟันให้ ฟันสี่ชอบสี่แปด เม็ดเดียว หกสี่แปดเน้นเน้นสี่หก สี่ศูนย์หกแปด เจาะ หกศูนย์สามหก แปดศูนย์สามศูนย์ สามแปดสี่สาม ชุดสามตัวแตกหกสี่แปด สามสี่แปดศูนย์สี่แปด สี่สามศูนย์สี่สามหก สี่หกศูนย์ แปดหกสามแปดหกศูนย์หกสามศูนย์ ส่วนลอตเตอรี่แม่น้ำหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กว่า ฝนก็ตก เจอคนพิการขายลอตเตอรี่นึกไม่ออกจะซื้ออะไร เอาตัวนี้ก่อนละกันสี่เจ็ดห้าเก้าทะเบียนรถป้ายแดง ของแม่น้ำหนึ่งก็จัดซื้อไปหลายใบลองชมดูค่ะ ท่านไหนชอบแนวทางของแม่น้ำหนึ่งก็ตามได้เลย ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่เหมาด้วย ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีค่ะ